ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับในวันนี้ผมได้พาท่านผู้ชมมาดูที่ดินทำเลดีนะครับต้องบอกว่าเหมาะกับการที่เราจะทำเป็นรีสอร์ทบ้านพักนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้านะครับเพราะว่าในตอนนี้เรายืนอยู่บนถนนลาดยางเส้นหลักนะครับก็จะเป็นทางหลวงแผ่นดินสาย อุทัยธานีมโนลม3265นะครับก็ถือซะว่าเป็นเส้นหลักอีกหนึ่งเส้นนะครับที่สามารถที่จะวิ่งนะครับมาจากตัวอำเภอมโนลมเนี่ยข้ามสะพานมาก็จะไปในส่วนของวัดท่าซุงนะครับหรือว่าวัดจันทารามหรือที่เราเรียกกันว่าวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั่นเองนะครับจากบริเวณของแปลงที่ดินห่างจากวัดเนี่ยมองเห็นประตูเลยนะครับโดยประมาณ500 เมตรเท่านั้นนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นที่ดินแปลงเล็กนะครับเหมาะกับการ ลงทุนนะฮะเหมาะที่จะซื้อเก็บไว้ในอนาคตก็ได้นะครับที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่2งาน78ตารางวานะครับขายเหมาขายยกแปลงนะครับอยู่ที่1,800,000 บาทเราอยู่กันที่ตำบลท่าซุงย้ำว่าเป็นอำเภอเมืองนะครับตรงนี้ขึ้นเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีของเรานี่เองนะครับในส่วนของถนนตรงนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็มาจากจังหวัดชัยนาทนะครับก็จะห่างจากถนนหมายเลข1พหลโยธินเนี่ยเข้ามาเพียง5กิโลเมตรเท่านั้นก็จะเจอกับในส่วนของสะพานนะครับสะพานข้ามมโนลมแล้วก็จะมีในส่วนของปั๊มน้ำมันปตท.นะครับก็จะห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ย 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็มีในส่วนของหน่วยงานราชการนะครับก็จะเป็นอบต.ท่าซุงห่างจากแปลงที่ดินท่านผู้ชม400 เมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างเป็นถนนซีเลนนะครับไม่ว่าจะทำกิจการหรือว่าร้านค้าก็เหมาะด้วยกันทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของแปลงที่ดินกันนะฮะ เราไปดูแปลงที่ดินกัน ที่ดินนะครับต้องบอกว่าอยู่ในตำแหน่งที่เป็นทางขาเข้านะครับเป็นทางเข้าเมืองนะครับยังไงก็ต้องผ่านที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วก็ผ่านไปยังในส่วนของหน้าวัดท่าซุงหรือว่าวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำของเราเนี่ยนะครับแล้วก็เข้าไปยังในส่วนของตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับห่างจากตัวเมืองเพียง8กิโลเมตรครับ เรามาดูรายละเอียดของแปลงที่ดินกันนะฮะนี่มีป้ายนะครับปักเอาไว้ชัดเจนนะครับซึ่งเบอร์โทรตรงนี้ ก็สามารถโทรได้นะครับมี QR code เนี่ยอันนี้ก็คือป้ายของเราเองนะครับซึ่งต้องขอขอบคุณทางเจ้าของที่เลือกให้เรามารีวิวกันนะครับขอบเขตที่ดินนะครับฝั่งตรงนี้ จะอยู่ทางด้านของทิศใต้นะครับทิศใต้ก็มีลักษณะลึกตรงเข้าไปนะครับก็ จะมีความลึกนะครับอยู่ที่75 เมตรแล้วก็จะมีสระน้ำ1ลูกมีต้นไม้นะครับในแปลงที่ดินเนี่ยหลายต้นนะครับแล้วก็เป็นต้นไม้ที่มี ขนาดใหญ่นะครับซึ่งในวันที่เรามาเนี่ยในเรื่องของประตูรั้วเนี่ยนะครับ ไม่ได้ผูกเขาเรียกอะไรนะมัดเอาไว้นะครับเราก็ไม่ได้ที่จะเข้าไปทางด้านในนะครับแต่เรายืนอยู่บนถนนเนี่ยเราก็มองเห็นตามสภาพแวดล้อมของที่ดินได้ นะครับ บริเวณทางด้านท้ายนะครับผมขึ้นภาพให้ดูนะทางด้านท้ายเนี่ยเป็นในส่วนของทางสาธารณะมาพร้อมเหมืองน้ำสาธารณะนะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่12 เมตรนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะมีทางสาธารณะซึ่งในปี 70 71 นะครับผมได้คุยกับทางเจ้าของเนี่ยเขาก็บอกว่ากำลังจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับก็ถือว่าติดทางสาธารณะด้วยกันทั้งหมด2ด้านนะครับสามารถที่จะวิ่งมาจาก อบต.นะครับแล้วก็ไปออกทางด้าน วัดยางได้นะครับอันนี้รายละเอียดของแปลงที่ดิน ที่ดินทางด้านหน้านะครับจะสังเกตได้ว่า สูงเสมอถนน นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่สูงนะครับอาจจะแทบจะไม่ต้องถมเลยนะครับสำหรับใครที่จะทำกิจการหรือว่าร้านค้านะครับก็เป็นที่ดินที่ เสมอถนนนั่นเอง ในส่วนของทางสาธารณะถนนนะครับ จะหันหน้าไปทางด้านของทิศตะวันออกนะครับที่ดินแปลงนี้ติด ถนนลาดยางเส้นหลักนะครับหน้ากว้าง 20 เมตรนะครับท่านผู้ชมบางคนบางท่านอาจจะมองในเรื่องของเสาไฟแล้วนะเอ้ยเสาไฟเนี่ยจะมีปัญหาไหมขวางหน้าที่ดินไหมนะครับผมขออนุญาตอธิบายนะครับ เสาต้นใหญ่ พอจะเห็นไหม เอาแค่ครึ่งตัวพอนะว่าข้างล่างใส่ขาสั้น <laughs> เสาต้นใหญ่นะครับเสาต้นใหญ่ จะขยับมาอยู่บริเวณตรงนี้ นะครับ จะไม่มีในเรื่องของเสานะครับที่ขวางบริเวณทางด้านของหน้าแปลงที่ดินแล้วก็เสาต้นเก่าเนี่ยนะครับเสาต้นเก่าทางเจ้าของเนี่ย ต้องรื้อถอนออกไปนะครับแล้วเขาก็ทำผมเรียกคำว่าตอหม้อละกันนะครับที่จะเอาจากต้นใหญ่เพื่อขยับมาตรงนี้พูดง่ายๆว่าเป็นการชิดมุมนะครับจะไม่ให้มีในเรื่องของ เสาหลักนะครับที่ขวางในเรื่องของการเข้าออกบริเวณทางด้านหน้า หน้าแปลงที่ดินนะครับ กว้าง 20 เมตรแล้วก็แนวกำแพงเดี๋ยวเราไปดูกันที่ชิดบ้านตรงนี้ ในเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้านะครับสายอินเทอร์เน็ตมาถึงแล้วพร้อมใช้งานและให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าบนทางสาธารณะตรงนี้ ไฟส่องสว่างนี่เยอะมากนะครับซึ่งถ้าใครได้ มาเที่ยววัดท่าซุงแล้วก็เป็นเวลาของตอนเย็นจะเห็นได้ว่าที่ดินตรงนี้ สว่างตลอดทั้งเส้นเลยนะครับแล้วก็เป็นเส้นที่จะวิ่งเข้าไปในส่วนของตัวเมืองต้องบอกว่าในวันนี้เรารีวิวกันเนี่ยผมอาจจะเร็วสักนิดนึงนะ เพราะว่ารถเยอะนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็กิจการห้างร้านเนี่ยเหมาะด้วยกันทั้งนั้น ทางด้านขวามือนะครับหรือว่าทางด้านของทิศเหนือเนี่ยทางด้านของเพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็ได้ล้อมในส่วนของรั้วเอาไว้แล้วนะครับก็ขอบเขตทางด้านนี้จะชัดเจนนะครับซึ่งก็จะมีความ ยาวนะครับอยู่ที่75 เมตร นะฮะอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่า ใกล้แค่ไหนนะครับแล้วก็ช่วงบริเวณตรงนี้เป็นช่วงของทางตรงนะฮะ มองเห็นประตูวัดท่าซุงนะครับตรงนี้ห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยเพียง 500 เมตรเท่านั้นนะครับก็ต้องบอกว่ากิจการไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทบ้านพักนะครับลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเนี่ยเยอะจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ ค่อนข้างที่จะเต็มนะครับรีสอร์ทแถวนี้นะครับต้องบอกว่า ลูกศิษย์ลูกหานะครับเยอะนะฮะแล้วก็มีความต้องการในเรื่องของที่พักเนี่ยนะครับยังขาดอีกเป็นจำนวนมากเพราะบางคนบางท่าน อาจจะเข้าไปพักในตัวเมืองนะครับแต่ก็จะมาทำหรือว่ามาท่องเที่ยวในส่วนของวัดท่าซุงนะครับผมเชื่อว่ารีวิวของเราได้ออกไปแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจเนี่ยสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้อันนี้คือบริเวณทางด้านหน้าเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบริเวณทางด้านของท้ายแปลงที่ดินกันที่บอกว่าติดในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะติดในส่วนของทางสาธารณะเดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมมาครับ จากบริเวณทางด้านหน้านะครับที่เป็นถนนลาดยางนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเส้นหลักนะฮะที่จะวิ่งไปในส่วนของวัดท่าซุงนะครับหรือว่าวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำของเรานี่เองนะฮะในตอนนี้เรามาอยู่บริเวณทางด้านของท้ายแปลงที่ดินที่ผมบอกว่าเป็นทางสาธารณะณปัจจุบันนี้เป็นลูกรังบดอัดนะครับในปี 7071 นะครับในปีงบประมาณที่กำลังจะมาถึงนะครับทางเจ้าของเนี่ยบอกไว้นะครับว่ากำลังจะเป็นถนนคอนกรีตและมีในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะที่ตัดผ่านบริเวณทางด้านของท้ายแปลงที่ดินทางด้านท้ายจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับก็ซึ่งจะมีความกว้างอยู่ที่โดยประมาณ 12 เมตร ด้านหน้า 20 นะครับท่านผู้ชมอาจจะ สงสัยนะครับว่า 20 เมตรเนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่นะครับอาคารพาณิชย์จะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ4 5 20 นะครับก็โดยประมาณตึกแถวเนี่ยประมาณ 5 หน้าห้องนะครับสามารถที่จะทำได้นะครับในเรื่องของตึกแถวอันนี้ผมอาทิเช่นและยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพ บริเวณทางด้านท้ายนะครับตอนนี้ผมเดินมาถึงแล้วล่ะนะฮะก็อยากจะให้ดูในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะ เนี่ยนะฮะ มันใกล้ตัวเมืองนะครับวัดท่าซุงของเรานะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่ให้อาหารปลานะครับหรือว่าวังมัจฉามีวิหารแก้วนะครับแล้วก็มีปราสาททองคำนะครับตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ ทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับก็จะห่างจากแปลงที่ดินไม่ถึง1กิโลนะครับเพียง500เมตรเท่านั้นนะฮะถือว่า ลองคิดดูแล้วกันนะกับทำเลที่ติดกับวัดใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วก็ เนื้อที่แปลงเล็กด้วยนะครับติดถนนลาดยางในราคา 1,800,000 บาทผมมองว่าคุ้มค่านะครับกับการลงทุนที่เราจะทำเป็นรีสอร์ทก็ดีคาเฟ่ก็ได้นะฮะหรือว่าจะซื้อ เอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นที่ที่มีจำนวนจำกัดนะฮะ ตรงนี้เป็นทางด้านของท้ายแปลงที่ดินก็จะมีในส่วนของต้นไม้ใหญ่มีสระน้ำลูกเล็กอีก1ลูก สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับก็จะอยู่ที่ 20 เมตรเรามาแพนกล้องดูบรรยากาศโดยรอบกันนะครับว่า ทางด้านท้ายเนี่ยเป็นในส่วนของท้องทุ่งนานะครับก็ได้สัมผัสนะฮะเวลาที่ บรรยากาศยามเย็นนะครับเวลาที่เราถากถางแล้วนะครับเราก็จะเห็นในส่วนของ ฟิลทุ่งนานะครับด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่ามีความเป็นเมืองเลยล่ะมีความเจริญนะครับแล้วก็ทางด้านท้ายเนี่ยได้ความ วิวทุ่งนานะครับซึ่งอาคารสูงๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอบต.ท่าซุงนะครับก็ต้องบอกว่า ตะโกนกันเนี่ยน่าจะได้ยินนะ <laughs> ถ้าใครเสียงดังๆเนี่ยตะโกนกันน่าจะได้ยินนะครับเพราะว่าห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยระยะตรงๆเนี่ยเพียง300ถึง400 เมตรเท่านั้นเอง เรามาเน้นย้ำนะครับว่าที่ดินแปลงนี้ในส่วนของเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับบนเนื้อที่2 งาน 78 ตารางวาขายเหมาขายยกแปลงนะครับในราคา 1,800,000 บาทนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อก็ไม่ควรพลาดนะครับหรือว่าใครที่กำลังมองหาที่ดินสักแปลงหนึ่งนะครับในทำเลที่ดีอยากทำบ้านพักหรือว่าจะทำคาเฟ่ผมแนะนำเป็นที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะฮะ เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ